รีวิวชีวิตป.โทปีสุดท้ายที่จีนอีกนิดเดียวเท่านั้นนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายค่ะ
วัน บอกตรงๆคือเหนื่อยแล้วก็อยากกลับบ้านนะคะ ก็เลยไปชงชาไทยกินค่ะ ก็เอาไปกดนมร้อนแล้วก็มาคนแบบนี้
วันนี้นั่งทำ thesis ยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าอู้มานานมีขนมเยอะด้วย วันหยุดเรานอนมาอิ่มมากนอนไป 10 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่น่าจะได้นอนแล้วคือ
อันนี้
thesis ของเรานะคะที่เสร็จไปไม่ถึง 10%เพราะโดนแก้ตลอดเลยชั่วโมงในห้องทำงานผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
สี่
รู้ตัวอีกทีฟ้ามืดแล้วชีวิตน่าเบื่อสุดสุขเล็กๆของวันนี้นะคะ
ความ
ข้าวเย็นน้ำสั่งเป็นบะหมี่ยุนนานมาค่ะบะหมี่ยุนนานมันจะมีความแบบคล้ายๆไทยคล้ายๆเวียดนามหน่อยแล้วก็แบบเครื่องเยอะมากๆคือแซ่บสุดๆเสร็จนะคะน้ำก็ต้องแจ้นออกจากหอท่ามกลางสายฝนนะคะ
กิน
ช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจองห้องประชุมไว้ที่อีกตึกหนึ่ง
คือ
facility นี้มันดีมากเลยนะ คือนักเรียนสามารถจองห้องประชุมไว้เข้า meeting ต่างๆ ได้ค่ะ วันนี้น้ำมาเป็น
ค่ะ
guest speaker ของ British Council IELTS นะคะ หลายคนอาจจะรู้ว่าก่อนเรามาจีนนะเราเป็นติวเตอร์สอน IELTS นะ วันนี้ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับการสอบ IELTS ค่ะผ่านไป
เชื่อไหม
2 ชั่วโมงฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ แล้วเราก็หิวเราเลยไปต้มโจ๊กกินช่วงนี้มีของมาจากไทยเยอะเพราะว่า roommate เพิ่งกลับมาจากไทยไม่จบง่ายๆค่ะ
วันนี้มัน
เรามานั่งทำงานต่อข้างล่างนะคะ 4 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็วตอนนี้ตี 2แล้วทุกคนเรากลับห้องนะคะ
ตีสอง
roommate ของเรายังนั่งทำงานอยู่คือเธอจะเดือดอะไรขนาดนั้นน่ะเข้านอนตอนตี
เรา
2:30นะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องเข้างาน9โมงครึ่ง bye bye ค่ะ